Ung-ing Channel 안녕 สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Ung-ing Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปที่มีสาระเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำการ cast เกมเนาะแล้วก็ vlog ต่างๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีการรีวิวนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะคะเราก็จะมา ทำการสอนแล้วก็เล่นซูโดกุให้ดู ซึ่งบางคนก็อาจจะเคยได้ยินมาแล้วกับบางคนที่ไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่เคยรู้จักเลยว่าซูโดกุคืออะไร แล้วมันเล่นยังไงแบบนั้นนะคะ แล้วก็จะมาทำให้ทุกคนได้ดูนะ เนื่องจากว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่อุ๋งอิงได้ทำการกำลังซ้อมเพื่อจะไปแข่งอยู่นะคะ ก็เลยมีโอกาสนะคะ มีเวลาว่างอยู่เล็กน้อยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะที่ผ่านมาที่ไม่ค่อยมีเวลาเลย แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปไปประมาณ 2 อาทิตย์เลยเนาะ ก็กลับมา comeback นะคะ ก็ใครอยากให้เล่นอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็อยากจะทำคลิปหลากหลาย แล้วก็ทำคลิปที่คนดูอยากที่จะรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ขอฝากติดตามนะคะ เป็นกลุ่ม Facebook เนาะของ Ung-ing Channel นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็สมาชิกยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็สามารถที่จะไปติดตามเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะคะ ก็จะแจ้งข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะคะ ให้ได้ชมกัน แล้วก็สามารถไปคอมเมนต์ได้เลยนะว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร แล้วก็สามารถไปคอมเมนต์ของโพสต์ ที่ว่า อยากถามอะไรนะคะสำหรับเผื่อจะทำ Q&A แบบ รอบ 2 หรือว่า EP 2 นั่นเอง ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราจะไป เล่นซูโดกุกันเลย ซึ่งซูโดกุเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นได้ใน Google นะคะ แบบไม่ต้องโหลดเลยนะ ก็คือฟรีนะคะ แบบอีกแบบหนึ่งก็คือเราสามารถโหลดแอปซูโดกุมาเล่นได้เลยนะคะ แต่ในครั้งนี้นะคะเราจะขอเล่นแบบใน Google นะคะ เพื่อสะดวกต่อการเล่นเนื่องจากว่าบางคนไม่มีแล้วก็ไม่อยากโหลดนะคะ ก่อนอื่นเลยเนาะเราจะ เข้า Google Chrome นะคะ หรือว่า Google ปกติก็ได้เลย โอเค เมื่อเราเข้ามาในหน้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยนะคะว่าซูโดกุนะคะ สามารถพิมพ์ได้แบบภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยได้เลยนะคะ แล้วแต่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นถ้าพิมพ์อังกฤษไปก็จะเจอแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถกดไปทางด้านตรงนี้ได้เลยนะสำหรับใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษเนาะ เราจะลอง search ไปกับ อะไรนะ ภาษาไทยให้ได้ชมกันนะคะ เมื่อได้เข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเห็น ลิงก์แรกเลยนะคะ เป็นเล่นซูโดกุฟรีได้แล้วตอนนี้ ซึ่งแอปเนี้ย มันสามารถเล่นได้แบบ Google แบบไม่เสียตังค์แล้วก็ฟรีแบบนี้เลยนะคะ ก็โหลดมาเล่นก็ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถเลือกเลเวลได้เนาะว่าเราจะเอาแบบยากง่ายปานกลางผู้เชี่ยวชาญหรือว่าปีศาจหลากหลายนะคะ เพราะว่าบางคนคือมี skill การเล่นมาแล้วเล็กน้อย ก็เลยอาจจะอยากพัฒนานะ โอเคเดี๋ยวไม่รอช้ากดเข้าไปดูกันเลยนะคะ เราจะไม่ขอเริ่มเล่น เราจะไปทีละ step เลยนะคะ เราจะไม่แบบว่ากดดันตัวเองในการเล่นนะคะ ซึ่งซูโดกุมันก็คืออะไร มันก็คือเหมือนเกมชนิดหนึ่งนะคะ ในสาขาของวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง ใครที่ชอบคณิตก็อาจจะแบบสนใจแล้วก็อยาก ลองมันก็ได้นะคะ ซึ่งซูโดกุเนี่ยน่าจะต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ชื่อก็คือญี่ปุ่นไปแล้วนะใช่ไหมซูโดกุนั่นเอง ซึ่งมันเป็น เกมสาขาคณิตที่ไม่ใช้การคำนวณเลยนะคะ ยกเว้นถ้าเราเล่นแบบคำนวณซึ่งมันจะมี อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราจะขอสอนแบบนี้นั่นเองนะ เนื่องจากว่าเราถนัดแล้วก็ชื่นชอบแบบนี้นะคะ ซึ่งกติกาหรือว่าเทคนิคการเล่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีนะ แต่ว่าวิธีการเล่นง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ เรียงเลขนะคะ จาก แนวนอน แนวตั้ง แล้วก็ในช่องทั้ง9ช่องเนี่ย ไม่ให้ซ้ำกัน ซึ่งซูโดกุมีหลากหลายรูปแบบมากนะคะ แบบนี้นะคะ ปกติเราจะเรียกว่าแบบคลาสสิกนั่นเองก็คือเป็นแค่การใส่ตัวเลขให้ไม่ซ้ำกันทั้งตารางเนาะ ซึ่งมันมีหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 6x6 8x8 9x9 หรืออาจจะมีถึง 12x12 ซึ่งมันก็จะกลายเป็นแบบว่าหลายๆช่อง ซึ่งแบบนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของ 9x9 นั่นเอง ทั้งหมดก็จะมีในตารางทั้งหมด 81 ช่องนั่นเองนะคะ เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะ วิธีการเล่นก็คือเรียงเลขไม่ให้ซ้ำกัน อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกนะคะว่าแนวนอน แนวตั้ง แล้วก็ในช่องทั้ง9ช่องเนี่ยไม่ให้ซ้ำกัน เราก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากมายนะคะ ก็คือดูไม่ให้ซ้ำกันนั่นเอง เราพยายามที่จะใส่เลขที่มีอยู่ในช่อง เยอะก่อนนะคะ ดูอย่างช่อง ข้างล่างของอันที่2นะคะ มันก็จะมีเลข 1 2 3 วิธีการไล่เทคนิคของอิงก็คือเรียงเลขจาก1ถึง9แล้วขาดตัวไหนไปแล้วก็ทดไว้ในใจ แต่อย่างช่องเนี้ยมันขาดเลข4 เราสามารถใส่เลข4ไปได้เลยนะคะ ซึ่งแบบเนี้ยเรายังสามารถรู้ได้ว่าถ้าเราใส่เลขผิดไปเนี่ยมันจะขึ้นแดงให้ สมมุติอันนี้คือไม่ได้คิดเลยนะว่ามันจะถูกหรือผิดนะ แบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่ามือใหม่หัดเล่นเนาะ แล้วเปิดโหมดตรวจสอบความผิดพลาดโดยอัตโนมัติเนี่ย มันก็จะขึ้นแดงให้เลยนะว่ามันซ้ำนะ ไม่ได้นะ ผิดนะ แบบนี้ เราสามารถลบได้เลย ซึ่งแบบนี้นะคะ ไม่นับแต้มนะ ว่าเราลบไปกี่ครั้งนะคะ สามารถลบได้กี่ครั้งก็ได้นะ แต่ว่าไม่ให้พลาดจะดีที่สุด ซึ่ง เราสามารถกด ไม่ตรวจสอบก็ได้ เมื่อเราใส่ผิด ในบางครั้งมันก็จะไม่บอกเรานะคะ แต่อันนี้มันบอกนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าซ้อมแข่งจริงๆเนี่ย แนะนำนะ ว่า แบบนี้จะดีกว่า เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราผิดตรงไหนและสลับได้เอง แต่ถ้าสมมุติว่าตันจริงๆ แล้วก็ไม่ได้เดินทางไปต่อไม่ได้แล้ว เราก็กดเช็คได้เลยนะคะ แต่เราจะมาเช็คให้ทุกคนได้ดูกันก่อนเลยนะคะ แบบบางคนยังไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็สังเกตเลขที่มากก่อน ซึ่งเราควรที่จะไปแนวโน้มไปทางซ้ายก่อนนะคะ ตอนนี้นะ เราก็จะเห็นว่า 3 ทางขวามือ ก็คือในช่องของ ช่องที่3นะคะ มี3แล้ว ช่อง2ตรงกลางก็มี3แล้ว ซ้ายช่องที่เราเพิ่งใส่เลข4ไปเนี่ยก็มี3แล้ว ข้างล่างก็มี3แล้ว เพราะฉะนั้นว่ามันเหลือให้เราแบบชัดเจนเนาะ เจาะจงเลยว่ามันใส่ได้แค่ช่องนี้ ถามว่าใส่ได้แค่นี้ช่องนี้ทำไม เพราะว่า ทางซ้ายแถวแรกและแถวที่3 และทางขวาเนี่ย มันมีเลข3ให้แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถใส่เลข3ในจุดอื่นได้แล้วนะคะ เวลาเราใส่เลข3ในจุดอื่น อย่างเช่นเราลบไป เราไปใส่ตรงนี้ มันจะตัน แล้วมันก็จะซ้ำกับทางขวาแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่าง เราก็ใส่3ไปแบบนี้นะคะ ไปค่อยๆไปนะคะ แล้วก็เราพยายามที่จะดูแถวที่มันมีเลขมากก่อนเพื่อความถูกต้อง เราแนะนำให้เป็นแถวที่2นะคะ ตอนนี้ที่เป็นแนวตั้งนะคะ เราก็นับไป1ถึง9เนาะ ขาดตัวไหนไปก็มาคิดวิเคราะห์แยกๆอีกทีนะคะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 เรายังขาด4นะคะ ซึ่งมันง่ายมากเพราะมันจุดเด่นเลยว่าใส่ได้4ตรงนี้ ทำไม เพราะทุกคนจะสังเกตว่ามันมี4ตรงนี้แล้วนั่นเองนะคะ ต่อมานับต่อ 5 มีแล้ว เหลือ 6 7 8 9 เพราะฉะนั้นใส่ 6 ค่ะอัตโนมัติ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะ เมื่อเราใส่ไปแล้วนะคะ เราใส่6ไปตรงนี้ใช่ไหม ทางซ้ายสุดเนี่ยแถวแรกแนวตั้งนะคะ มันมี6ให้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เลข6แถวหลัง ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้แน่นอน แต่ในเมื่อ6มันอยู่แถวล่างแล้ว เราใส่ได้แค่ช่องนี้ค่ะ เพราะว่าทางขวามือมันใส่ให้แล้วเนาะด้านล่าง ตรงนี้ เราก็จะมาพิจารณาอีกทีว่าตรงไหนจะเป็น6 เพราะมันยังว่างอยู่ มันไม่ได้ฟิกมานะ ว่า มันอยู่ซ้ายหรือขวา เรายังไม่สามารถลงได้อัตโนมัตินั่นเอง ต่อมานะคะ วิธีการสำหรับใครที่อยากลงแบบทดไว้ มันไม่มีกระดาษหรือว่าดินสอให้เขียนเนาะ เราก็สามารถบันทึกได้คือกดตรงนี้ และกดเลขของเรา เพื่อทดว่ามันสามารถที่จะใส่ได้2ตัว ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ปักธง เมื่อปักธงแล้วกดบันทึกออกแล้วใส่เลขแบบนี้นะคะ ถ้าใส่ผิดมันก็จะขึ้นแดงให้แบบนี้สำหรับใครที่กดตรวจสอบความผิดพลาดนะ ในเมื่อมาขนาดนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่ฝึกเล่นเนาะ เราก็ใส่ตรงนี้ได้เลย พอมันบอกมาใช่ไหมเมื่อกี้ว่าเราใส่6ตรงเนี้ยมันขึ้นแดง เพราะฉะนั้นมันต้องตันแน่ๆเลย ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้แน่นอนนะคะ ที่เป็น6เพราะว่าเหลือทางขวานะคะ แล้วก็แถวบนตรงนี้มี6แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจน้องนะคะ ต่อมา เราจะมาทีละสเต็ปใช่ไหม ช่องนี้เหลือ3ช่อง จะเหลือเลข1เลข8 แล้วก็เลข9นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ใส่9ไม่ได้ ตรงนี้ใส่9ไม่ได้นะคะ เพราะมีน้อง9มาอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่9นะคะ ถ้าแบบแม่นๆ มั่นใจใส่9ไปได้เลยแบบนี้นั่นเอง ต่อมาจะเหลือเลข1กับเลข8 แน่นอนนะคะว่าตรงนี้ต้องใส่1แน่นอน เพราะว่ามีตรงนี้กับตรงนี้แล้วนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็น8อัตโนมัตินั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะมาแถวแรกกันก่อน เหลือ2 2แล้วก็อะไร เหลือ2กับ4นั่นเองนะคะ แล้วก็สลับเลขไปเลยนะคะ ก็คือใส่2 แล้วก็ใส่4 แบบนี้นะคะ ซึ่งการใส่ตัวเลขมันจะไม่เรียงกันเสมอไปนะคะ เพราะว่าเห็นไหมตรงนี้มี4แล้ว ตรงนี้เราก็ใส่2 เพื่อไม่ให้ซ้ำกันนะคะ ช่องนี้1เลข9 เราก็จะเหลือเลข1กับเลข9นั่นเอง แน่นอนว่าตรงนี้ใส่9 ตรงนี้ใส่1นะคะ เพราะว่าทางขวานี้มีเลข1มารอเราอยู่แล้วนะคะ ทางด้านบน ต่อมานะคะ ค่อยๆไปนะ ตรงนี้เหลือ2ตัวนะคะ แล้วก็สามารถใส่ได้ก่อน เพราะว่ามันเหลือน้อยกว่า มันก็จะเหลือ1 2 3 เหลือเลข4 เลข4กับเลข5 เพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่5 ตรงนี้ใส่4 ทุกคนน่าจะเห็น4ตรงนี้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่4ไม่ได้ เราเลยใส่5ไปนั่นเอง แล้วก็ใส่4โดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ช่องนี้เราก็จะเหลือเลข2กับเลข8 ตอนนี้ยังปักธงไม่ได้แล้วสามารถทดได้เลยแต่จริงๆเราใส่ได้แล้วนะ เพราะว่าเราตรวจสอบความผิดพลาดใช่ไหม เพราะเราใส่ผิดมันจะขึ้นแดง แต่มันไม่ขึ้น แต่เราจะโชว์แบบนี้ก็ไปก่อน แน่นอนนะคะว่าตรงนี้มี1แถวนี้ มี1ไม่ได้แล้ว มี1ไม่ได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้ใส่1โดยอัตโนมัตินะ เพราะว่ามี1ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาจองที่แถว1แถว2ไว้แล้ว เพราะฉะนั้นแถว3ข้างล่างต้องเป็น1แน่นอนช่องนี้เหลือช่องเดียว แล้วก็นับเลข1ถึงเลข9นะว่าเราขาดตัวอะไรไปแน่นอนตอบ8นั่นเองนะคะ เทคนิคที่2ก็คืออย่างที่บอกนะว่าถ้าเรามองเห็นว่ามันตัดตรงนี้แล้ว ตัดตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่ได้แค่8เท่านั้นนะคะ ต่อมา อุ๊ย อันนี้ไม่เกี่ยวเด้อ อันนี้มือลั่นเด้อ <laughs> มือลั่น โอเค ต่อมานะคะ เหลือแถวกลางเนาะ ที่เรายังไม่ได้ใส่8ก็สามารถทดไปได้เลยนะคะ เพราะเรายังไม่รู้เนาะว่าเราจะใส่8ทางด้านนี้หรือด้านนี้นะคะ สำหรับช่องบน ต่อมาเนาะ เราจะมาดูช่องที่มันเหลือเลขน้อยๆนั่นเองนะคะ ก็จะเหลือเป็นตรงนี้ใส่2โดยอัตโนมัติเนาะ เพราะเราเห็น เอ้ย นั่นแหละ <laughs> ช่วงนี้เบลอ ใช่ ตรงนี้มี2แล้ว มี2แล้ว มี2แล้ว เพราะฉะนั้นอย่ายุ่ง ใช่ เราต้องอย่ายุ่ง ตรงนี้เหลือตรงกลาง ทดได้ตรงนี้ ตรงนี้นั่นเองนะคะ ต่อมา โอเค ตรงนี้ตอบได้เลยว่าเป็น 2 และตรงนี้ก็จะเป็น 8 โดยอัตโนมัติ เพราะอะไร เพราะเราเพิ่งใส่ 2 ไปตรงนี้ใส่ 8 ไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เลยจะต้องใส่ 2 ไปข้างบนเพื่อไม่ให้ซ้ำกันนั่นเอง ต่อมาทางด้านช่องนี้เราเหลือเลข 3 5 กับ 7 เนื่องจากว่าเราใส่ 7 ไปไม่ได้ แล้วก็ต้องมาลังเลว่าเราจะใส่ 7 ช่องไหน แล้วทำการทดไว้เลยนะคะ ตรงนี้เป็น 5 เพราะว่าช่องนี้มี 5 จองแล้วนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือ 7 แล้วก็ 3 เพราะฉะนั้นว่าตรงนี้ จะเป็น 7 อันนี้จะเป็น 3 เพราะว่า อะไร เพราะว่ามี 3 จองตรงนี้แล้ว เราจะใส่ 3 ตรงนี้ไม่ได้ เราต้องใส่เป็น 7 นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือ 4 กับ 9 ใช่ ในเมื่อตรงนี้มี 9 แล้ว เราก็ต้องใส่ 4 ตรงนี้ใส่ 9 นั่นเอง แล้วถ้าเราคล่องแล้วนะคะ ไปเรื่อยๆเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 นั่นเอง แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ 1 2 3 4 โอเค เราลองนี้ตรงนี้ว่ามันจะเป็น 4 แล้วก็ทดไปก่อนได้เลยนะ ถ้าเราไม่มั่นใจ แต่ถ้าใครคิดว่ามันใช่ ลงไปได้เลยนะคะ เพื่อความเร็วเนาะ ตรงนี้จะเหลือ 2 กับ 7 ตรงนี้มี 2 แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่ 7 ลงได้เลย แล้วก็นี่จะเป็น 2 นั่นเองนะคะ เราต้องค่อยๆไปเนาะ เพราะว่าถ้าเราใส่เลขผิด มันจะไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราสมมุติว่าใครที่จะไปแข่ง มันจะไม่ได้แข่งแบบดิจิตอลหรือว่าในเครื่องแบบนี้นะคะ มันจะแข่งไปในกระดาษเนาะ ซึ่งมันจะใช้ดินสอนะคะ มันก็เลยจะต้องมีความรอบคอบพอสมควร ตัวนี้ใส่ 3 ไม่ได้ แล้วก็จะเหลือ 3 ทางด้านนี้ช่องเดียว เนื่องจากว่ามี 3 ตรงนี้กับตรงนี้จองแล้วนะคะ ต่อมาจะเป็นเลข 4 ซึ่งมันยังมีหลากหลายช่อง เราก็จะยังไม่ใส่นะ เราสามารถทดได้นะ ก็ค่อยมองนะ 4 5 6 7 8 เหลือ 8 กับ 4 เพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่ 4 และตรงนี้ใส่ 8 เนื่องจากว่ามี 4 เพราะตรงนี้มี 8 แล้วใช่ เพราะตรงนี้มี 8 แล้วนะคะ ก็เลยต้องใส่ 4 ตรงนี้และใส่ 8 ตรงนี้นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเหลือ 5 กับ 7 แน่นอนว่าสลับกันเนาะ ตรงนี้เป็น 7 นี้ก็ต้องเป็น 5 อันนี้ก็จะเป็น 7 โดยอัตโนมัตินั่นเอง ตรงนี้มี 4 ยัง ตรงนี้ เราเหลือ 4 นั่นเอง 4 กับ 4 กับ 9 ซึ่งตรงนี้มี 9 แล้วเพราะฉะนั้นใส่ 4 และตรงนี้ก็ใส่ 9 นั่นเองนะคะ ค่อยๆไปเนาะ ต่อมาก็จะเป็น 6 ต่อมาเราเหลือ 6 ตัวเดียวนั่นเอง ต่อมาก็จะเหลือเป็น เราจะเหลือเป็น 4 กับ 7 นะคะ สลับกันไปเลย ต่อมาก็จะเหลือ 1 ตรงนี้เสร็จได้แค่ช่องเดียว เพราะมี 1 ตรงนี้แล้ว มี 1 ตรงนี้แล้ว แล้วก็มี 1 ตรงนี้แล้วนะคะ ต่อมาเหลือช่องเดียวเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะคะ ก็คือ 5 นั่นเอง ต่อมาเราทดไปแล้ว นี่แหละข้อดีของการทดสุดท้ายแล้ว มันก็จะเหลือตัวเดียวให้เรานั่นเองนะคะ ตารางนี้เราใช้ไป 12 นาทีกับ 40 วินั่นเอง ซึ่งมาตรฐานของอิงแล้วนะ ถือว่านานมากเลยนะคะ เราสมควรที่จะทำได้ใน1ตารางเนาะ ประมาณ 4-5 แล้ว จากคนที่เคยเล่นนะ ใช่ จากคนที่เคยเล่นนะคะ แต่อันนี้คือมาสอนในแบบละเอียดให้ทุกคนได้ดูนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ มันมีคำใบ้ให้ด้วยนะคะ แต่ว่าอุ๋งอิงขอไม่ใช้คำใบ้นะคะ เพราะว่าเราอยากทำสดๆให้ดูเลยนะคะ เราสามารถเลือกเกมใหม่ได้เลยนะคะ มันจะมี 5 เลเวลที่เห็นเลยนะคะ คือง่าย ปานกลาง ยาก ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ปีศาจ ซึ่งตัวของอุ๋งอิงเคยเล่นระดับยากกับผู้เชี่ยวชาญมาแล้วนะคะ ซึ่งก็ทำได้นะ แต่ว่าต้องใช้ในรูปแบบของตรวจสอบความผิดพลาดนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ตรวจสอบเนี่ย คิดว่าน่าจะใช้เวลานาน ไม่ก็ทำไม่ได้นะคะ ก็เลย ได้มา ซึ่งระดับปีศาจยังไม่เคยลองนะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะทำไม่ได้นะคะ ก็เลยยังไม่กล้าที่จะลอง ซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นแบบ killer บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันมีแค่4ระดับ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าถ้าเรากดแบบ killer มันจะเป็นยังไงทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าเมื่อกี้นะคะ เราได้เกริ่นไปว่ามันไม่มีการคำนวณ แต่ทำไมตรงนี้มันมีเลขทดเยอะเลย ซึ่งมันมีอะไร 10 21 15 16 10 อะไรวะ ใช่ เราก็จะมาอธิบายให้ฟังว่ามันเหมือนเป็นคำใบ้ที่ว่า ในช่องเนี้ย ต่างๆเนี่ย คือ บวกกันแล้วได้ตัวนี้ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ จริงๆแล้วเวลาที่หญิงเล่นซูโดกุแบบเนี้ยจะไม่เล่นในโหมดนี้นะคะ เพราะว่าจะงงแล้วก็สับสนนะคะ แต่บางคนถนัดเล่นแบบนี้นะคะ ถ้าใครแบบไม่ได้แข่งแบบเล่นเอาสนุกๆ แล้วก็ฝึกทักษะฝึกสมองแบบนั้นไปก็ได้นะคะ ก็คือเหมือนตัวนี้บวกอะไรได้7 ก็ได้เอาจะตอบ6แบบนี้ไปก็ได้ ซึ่งมันก็จะเป็นคำตอบที่ถูกเนาะ เพราะว่าเรา ตรวจสอบความผิดพลาดไป ซึ่งมันไม่ขึ้นแดงนะคะ เราก็เรียกไปอย่างเงี้ยทั้งตารางเลยนะคะ ก็คือเหมือนตัวใดบวกกัน บวกกับตัวนี้ บวกกับตัวนี้อะไรได้ 15 ได้ 21 ก็ค่อยๆไปเลยนะคะ บางคนอาจจะถนัดแบบนี้แต่ว่าอุ๋งอิงไม่ถนัดนะคะ ถนัดแบบอีกแบบมากกว่านะคะ เราไปเล่นแบบคลาสสิกปกติกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวอุ๋งอิงจะโชว์เล่นให้ทุกคนได้ดูนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้รีบหรือว่ากดดันตัวเองมากนะคะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under Bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats.
ก็จะกลายเป็น 6 นาทีไปเลย ซึ่งจริงๆอ่ะมันควรทำได้ต่ำกว่า 6 นะคะ อันนี้คือแบบตัวอย่างนะคะ การเล่นซูโดกุให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ อย่างที่บอกนะมันมีหลายเลเวลมากนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้เล่นแบบเลเวลไหน แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ ก็จะลองเล่นให้นะคะ ก็เมื่อเราโหลดเกมใหม่อ่ะ มันก็จะสามารถสร้างตารางขึ้นมาใหม่แบบไม่ซ้ำกันนะคะ ทำไปฝึกๆไปนะคะ แล้วก็จะพัฒนาสมองด้วยเนาะ แล้วก็ฝึกทักษะนั่นเอง แล้วซูโดกุเป็นประเภทอย่างหนึ่งนะ ที่ไม่สามารถที่จะฝึกได้หลายๆตารางหรือว่าหลายๆชั่วโมงนานๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สมองเราเบลอนะคะ แล้วก็จะถึงขั้นว่าสามารถปวดหัวได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่ามันตันนะ เราก็จะหัวร้อนมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเล่นจริงๆในกระดาษจริงๆเนี่ย เราไม่รู้นะว่ามันผิดหรือเปล่านะคะ แล้วแค่ได้แบบแค่ลบอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ทำใหม่แบบนั้นเลยนะคะ ก็นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Ung-ing Channel ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามเพจ Facebook ไม่ใช่เพจ <laughs> เป็นกลุ่มนะคะ กลุ่ม Facebook นะคะ Ung-ing Channel ด้วยเนาะ ก็ในเมื่อเรามีเพื่อนนะคะ เราก็จะขอโปรโมทช่องนะคะ จาก Eng Studio Movie ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเกิดปัญหาเล็กน้อยนะคะ นางก็เลยจะต้องสร้างช่องขึ้นมาใหม่ ก็ใครที่เป็นแฟนคลับช่องนางอยู่แล้วเนาะ หรือว่าเป็นคอหนังนะคะ ก็บอกเลยนะว่าช่องนี้คือคุณภาพแล้วก็น่าสนใจแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็ฝากช่องจาก Eng Studio Movie กันด้วยนะคะ ก็ฝากกับช่องเพื่อนๆหลายๆช่องเลยนะคะ ที่เคยเล่นเกมด้วยกัน หรือว่าเคยทำคลิปด้วยกันนะคะ ก็ใครอยากให้เล่นเกมอะไรหรือทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ต้องขออภัยนะที่ โอ้โห กว่าจะลงช่องได้คือต้องหาเวลาจริงๆนะคะ เนื่องจากว่ายุ่งนะคะ เพราะว่าเปิดเทอมด้วยเนาะ ก็มีงานมีการบ้านนะคะ ก็ต้องช่วยธุรกิจของทางบ้านด้วยนะคะ ก็ใครอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เพราะถ้าเราเล่นได้เราก็จะแคสเกมให้ดูเลยนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย